น้ำหอมที่ปออยากได้อะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ฉันได้ยินว่าอาทิตย์หน้าจะไปฝรั่งเศสเหรอ ซื้อของมาฝากฉันด้วยนะ ทำไมฉันได้แค่เนี้ย หาของฝากดีๆกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ
อะ น้ำหอมที่ปออยากได้อะ
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไปดูไบตั้งหลายวัน คิดถึงนะ เฮ้ย น้ำหอม ขอบคุณมากเลยนะ นี่ขนาดไปทำงานยังมีเวลาซื้อของมาให้เรา นี่คิดอะไรกับเราปะเนี่ย
โอ๊ย กูจะบ้า เนี่ย หล่อนเมายาคุมหรือว่าอะไรฮะ ที่ฉันซื้อมาให้เนี่ยฉันเห็นหล่อนอยากได้ฉันก็เลยซื้อมาให้ เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนสวยแล้วก็รวยมาก
จ้า ฉันเชื่อจ้า แต่ก็ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าไม่ได้แกเนี่ย ฉันก็คงไม่ได้ใช้น้ำหอมจากดูไบอ่ะ แกรู้ป่ะ ราคาในไทยอ่ะต้อง8,000เนี่ยแพงมาก ขอดูหน่อยสิ น้ำหอมที่ฉันใฝ่ฝัน
โห ปอได้น้ำหอมเป็นของฝากจากอเล็กด้วยเหรอ จากที่ดูแล้วเนี่ย แพงน่าดูเลยอ่ะ อุ้ย อยากได้บ้างอ่ะ
เออ นี่ แล้วอาทิตย์หน้ามีบินไปไหนอีกปะ
อาทิตย์หน้าเนี่ย คุณฟาโรห์จะบินไปฝรั่งเศสอ่ะ เนี่ย ที่ถามแบบเนี้ย แกอยากได้อะไรใช่ไหม ถ้าแกอยากได้อะไรเนี่ย แกก็บอกฉันมาแล้วกันเดี๋ยวฉันเนี่ยซื้อให้
โห ใจดีจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะ คุณอเล็กซ์ แต่ว่าตอนเนี้ย ฉันไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอ่ะ เดี๋ยวไว้คิดออกจะแชทไปบอกนะ
ได้เลยจ้ะ แต่ตอนเนี้ยฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนอเล็กซ์ คือ ฉันได้ยินว่าอาทิตย์หน้า จะไปฝรั่งเศสเหรอ ซื้อของมาฝากฉันด้วยนะ
ของฝากเหรอ อืม ได้สิ เดี๋ยวถ้าฉันมีเวลาเนี่ยฉันจะไปซื้อให้นะ
โห ดูดิ เป็นเลขาท่านประธานเนี่ย ดีเนาะ ทั้งได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ทั้งได้มีเงินซื้อของแพงๆ โย แล้วนายอ่ะ ไม่บอกให้อเล็กซื้อของมาฝากนายบ้างเหรอ
อเล็กเข้าไปทำงาน จะให้ซื้อของฟงของฝากอะไรอ่ะ เกรงใจเขา
เกรงใจอะไรล่ะ ขนาดปออ่ะยังได้ของฝากจากอเล็กเลย
ก็ปอกับอเล็กเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน เขาจะซื้อของมาฝากกันก็ไม่เห็นแปลกอะไรเลย เราไม่ได้สนิทกับอเล็กแบบปอซะหน่อย
ไม่สนิทยังไง ปอกับเราเนี่ยก็ทำงานแผนกเดียวกัน ก็ถือว่าสนิทกันทั้งหมดนั่นแหละ
มาแล้วจ้า อันนี้กระเป๋าที่แกใช้มาบอกให้ฉันซื้อให้อ่ะ
โอ้ยขอบคุณนะ หามาได้ไงเนี่ย โหใบจริงสวยมากเลยอะ โอ้ย เป็นไงเข้ากับฉันปะ
สวยมากเข้ากันมาก ทั้งกระเป๋าทั้งชุดแก เลิศ
โอ้ย โห นี่ รอบเนี้ยอเล็กซื้อกระเป๋ามาฝากปอด้วยเหรอ เฮ้ย แล้วของฉันจะเป็นอะไรนะ เฮ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้น
อ่ะ อันนี้ของฮันนี่ อันนี้ของโย
มีของมาฝากเราด้วยเหรอ เราเกรงใจจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอก เพราะว่าฉันเนี่ยซื้อให้ทุกคนนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคราวหน้าไม่ต้องซื้อมาฝากเราก็ได้นะ เราเกรงใจจริงๆอ่ะ เห็นว่าไปทำงานด้วยนี่
โย นายได้อะไรอ่ะ
เราได้ช็อกโกแลตอ่ะ
ฮะ ได้ช็อกโกแลตเหรอ ทำไมฉันได้ช็อกโกแลตเหมือนกันเลยอ่ะ
ขอโทษทีนะ พอดีว่าฉันไม่มีถุงอ่ะ ฉันก็เลยใส่ถุงแบรนด์เนมมาให้อ่ะ แต่ช็อกโกแลตอันเนี้ยเป็นของแบรนด์จากฝรั่งเศสเลยนะ
ซื้อมาฝากแค่นี้นะ
ใช่ ก็ฉันไม่รู้จะซื้ออะไรมาให้อ่ะ
นี่อเล็กซ์ ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรมาให้เนี่ย ก็ซื้อเหมือนของปอก็ได้นี่ วันหลังอ่ะ ก็ช่วยซื้อของดีๆมาฝากเราด้วยนะ หืมแค่ช็อกโกแลตเนี่ยนะ ประเทศไทยก็มีขายปะ โห อเล็กซ์ นี่กลับจากจีนมา ซื้อลาบูบูยกบล็อกมาแจกพวกเราด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันขอจุ่มคนแรกเลยก็แล้วกันนะ มา
เอ้ย ฉันซื้อมาให้ปออ่ะ
มาแล้วเหรอจ๊ะ
อ่ะ ลาบูบูยกบล็อก
โห ฉันนี่เชื่อในความสามารถแกเลย แกได้มาได้ไงเนี่ยแกรู้ป่ะว่าถ้าสั่งจากไทยเนี่ยต้องรอนานมากเลยนะ ฉันไม่รู้จะขอบคุณแกไงดีอะ
อเล็กซ์ แล้วของฝากของฉันล่ะ
อ่ะ ของฝากของฮันนี่
นี่มันคืออะไรอ่ะ
นี่มันเต้าหู้ขนน่ะที่จีนเนี่ยกำลังฮิตมากเลยนะแล้วฉันเนี่ยก็ไปต่อคิวนานมาก
แค่นี้นะของฝาก
อืมใช่
ทำไมฉันได้แค่เนี้ย หาของฝากดีๆกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ ที่ปออะเวลาอเล็กไปต่างประเทศที่ไหนเนี่ยปอก็ได้แต่ของฝากดีๆแพงๆทั้งนั้น แล้วฉันล่ะ ฉันได้แค่ช็อกโกแลตแล้วก็ไอ้เต้าหู้ขนบ้าๆเนี่ยนะ แบบเนี้ยมันสองมาตรฐานชัดๆ
นี่ เธอเลิกเอาของเธอเนี่ยมาเปรียบเทียบกับของฉันได้ละ มันไม่เหมือนกันนะ
ทำไมจะเปรียบเทียบไม่ได้ ก็เราเป็นเพื่อนพนักงานแผนกเดียวกัน แต่ของฝากของฉันอะ ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย
ที่มันต่างกันเนี่ย เพราะของที่อเล็กซื้อให้ฉัน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าน้ำหอมหรือว่าลาบูบูเนี่ย ฉันเป็นคนฝากซื้อฉันจ่ายเงินให้อเล็กทุกบาทแล้วก็จ่ายค่าหิ้วให้ด้วยนะฉันไม่ได้ขอฟรีๆเหมือนเธอ
อ้าว นี่ ที่อเล็กเอาของมาให้เธอเนี่ย ไม่ได้ซื้อมาฝากแต่ว่า ปอฝากซื้อหรอกเหรอ
ก็ใช่นะสิ ขนาดฉันเนี่ยสนิทกับอเล็กขนาดนี้ ฉันยังไม่กล้าขอของฝากจากอเล็กเลย เพราะว่าฉันรู้ไงว่าอเล็กเขาไปทำงานเขาไม่ได้ไปเที่ยว แล้วเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้สนิทกับอเล็กขนาดนั้น ทำไมเธอกล้าขอของฝากจากอเล็ก เธอไม่เกรงใจอเล็กบ้างเหรอ
นั่นสิ เราก็เคยเตือนเธอไปตั้งหลายครั้งแล้วนะว่าให้เกรงใจอเล็กบ้างอ่ะ เธอไม่คิดบ้างเหรอ ว่าทำไมอเล็กต้องมาซื้อของฝากให้เธอทั้งที่ไม่ได้สนิทกับเธอเลยอ่ะ เราดูสีหน้าอเล็กเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเขาไม่ได้อยากซื้อของฝากให้เธอแต่เธอเป็นคนที่บังคับให้เขาซื้อให้ต่างหาก
ที่ฉันซื้อของฝากให้เธอนะ เพราะว่าฉันเห็นว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน แต่เธอฝากฉันตลอดแบบเนี้ย ฉันว่ามันเริ่มไม่โอเคแล้วว่า ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ซื้อของฝากให้เธอแล้วนะ
ฉันว่าถ้าเธออยากได้ของแบรนด์เนมหรือว่าของแพงๆเนี่ย เธอไปซื้อเองดีกว่าไหม ไม่ใช่ไปขอให้คนอื่นเขาซื้อมาฝากแบบนี้อ่ะ